สวัสดีค่ะทุกคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ทั้งชาวไทยชาว YouTube ทั่วโลกนะคะ วันนี้มาชมกันค่ะ ป้าพาไปเที่ยวส่วนไหนของเมืองภูเก็ตค่ะ วันนี้จะพามาชมชายทะเลค่ะ มาชมหาดค่ะ หาดที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักค่ะ ป้าคิดว่าทั่วโลกรู้จักค่ะ วันนี้จะพามาชมค่ะ แต่ทางไปเนี่ยมันจะขึ้นเขาค่ะ ขึ้นเขาลง ขึ้นเขาลงเขาค่ะ แต่ระยะทางไม่ไกลค่ะ ไม่ถึง 10 กิโล แต่ว่ามันจะมีขึ้นเขาลงเขาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ วันนี้พามาชมหาดป่าตองค่ะทุกคน มาชมบรรยากาศหาดป่าตองค่ะ หาดป่าตองนี่ทุกคนน่าจะรู้จักค่ะ อยู่ที่ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณสัก 8 กิโล 9 กิโลเนี่ยค่ะ เอาว่า 10 กิโลค่ะ ประมาณนั้น ไม่ไกลค่ะ ชมบรรยากาศหาดป่าตองค่ะ เป็นหาดที่ยาวมากค่ะนู่นรีบๆไปถึงภูเขาโน้นนะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของหาดค่ะมาชมบรรยากาศกันค่ะ คนเยอะมากค่ะ แต่ตอนที่ตรงนี้ที่ป้าถ่ายนี้ที่บริเวณนี้ไม่ค่อยมีคน เดี๋ยวเราไปถ่ายที่คนเยอะๆให้ชมกันค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ใกล้ๆสะพานคอรันบีชค่ะ ทางนี้คนจะน้อยส่วนมากทางนี้จะเป็นเรือค่ะ ที่จอดเรือที่ขึ้นเรือ ตรงนี้ก็สะพานคอรันค่ะเขาเรียกคอรันบีชเรามาชมค่ะ อันนี้ที่สะพานที่ลงเรือค่ะ สะพานที่ลงเรือไปเกาะต่างๆค่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ ตามมาค่ะ ตามมามาชมกันต่อทางนี้ค่ะ มาชมกันต่อค่ะทุกคน มาชมบรรยากาศหาดป่าตองกันต่อค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ทุกคนอากาศดีค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ บรรยากาศหาดป่าตองค่ะทุกคน มาชม มาชมบรรยากาศ ทางนี้ค่ะทุกคนเดินมาชมบรรยากาศกันค่ะ น้ำน่าอาบมากค่ะทุกคน น่าลงเล่นน้ำมาก ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาค่ะ มาถ่ายรูปดีกว่า มาถ่ายรูปให้ทุกคนได้ชมดีกว่าค่ะ <laughs> เด็กๆเขาเล่นกันสนุก มาชมกันต่อค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ เนี่ยเขาให้คนเล่นอยู่ในทุ่นเนี้ยค่ะ อยู่ในบริเวณทุ่นเหลืองๆเนี่ยค่ะ คือปลอดภัย safe zone ที่เขาให้เล่นนะคะ เล่นน้ำ เพราะว่าที่ป่าตองนี้มันจะมีเรือเยอะค่ะ มีเขาเรียกอะไรสกูตเตอร์เหรอ หรืออะไรสักอย่างที่เขา เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้มันอันตราย เดี๋ยวเรือชนใบพัดเรือก็วิ่งอยู่ที่บริเวณที่เขาจัดให้ ส่วนคนว่ายน้ำก็อยู่ที่บริเวณที่เขาจัดให้เหมือนกันค่ะ คือเพื่อความปลอดภัยค่ะ อยู่ใน safe zone ที่เขาจัดให้ แล้วก็มี lifeguard เขาดูอยู่ค่ะ lifeguard เขาดูแลอยู่ lifeguard เขาดูแลอยู่ค่ะ นะคะ คือทีม lifeguard ที่เขาดูแลคนเล่นน้ำค่ะ ถ้ามีอุบัติเหตุอะไรฉุกเฉิน เขาจะลงไปช่วยเลยค่ะ เขาจะให้เล่นบริเวณที่เขาจัดไว้ให้ค่ะ ที่ป่าตองมันมีเครื่องเล่นเยอะค่ะ มี เขาเรียกอะไรอะ มีร่มอะ ที่เป็น เขาเรียกสกีร่มหรืออะไรสักอย่าง เรือลากแล้วก็ไป ก็เล่นก็ไป แล้วก็มีพวกสกูตเตอร์ สปีดโบ๊ทอะไร เยอะมากค่ะเนี่ย จะมีเรือลาก เรือลาก ลากเรือยางอีกทีหนึ่งอะค่ะ เนี่ย เขาลากไป นักท่องเที่ยวก็สนุกค่ะ ค่ะ ชม
L'unico problema è che fare un'attività è un po' complicato.